สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับในคลิปนี้เราจะมาย้อนวัยกันหน่อยนะครับ เราอาจจะเห็นเครื่องเกมแบบนี้นะครับ ใน Shopee มากมายนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเกมของ Super Famicom นะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยมากับจอย E1 จอยนะครับ เล่นได้ 2 คนนะครับ แล้วก็มีปุ่มพื้นฐานทั้ง 2 จอยเลยนะครับ ทั่วๆไปไม่มีอะไร ปรับเสียงเพิ่มลดเสียงจากตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นแจ็คสำหรับต่ออีกจอยหนึ่ง เป็น USB Micro B นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ เอาไว้ต่อกับทีวีได้นะครับ เล่นออกจอใหญ่ได้ นะครับ ที่ใช้งานก็คือเปิดเครื่องจากตรงนี้เลย แล้วก็เลือกภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษสมมติว่าเลือกภาษาอังกฤษข้างล่าง นะครับ เราก็เล่นได้เลย เกมเนี่ยก็จะมีประมาณ100กว่าเกมนะครับ ไม่ถึง400 แต่มันเป็นแบบ สมมติว่าเราเล่น Contra เนี่ยเล่น Contra มันก็จะให้เราเลือกว่า Contra ก็จะมี 12 ที่1เนี่ยคือมันฝังอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ รวมแล้วจะเป็น 400 อะไรประมาณนั้นแหละ นะแล้วสมมติเลือก Contra 30 ตัว เนี่ยมันก็จะเข้ามา แล้วก็เสียบอีกจอยหนึ่ง นี่สายเสียบอีกจอยหนึ่งก็เสียบไปเลย จอยหนึ่งแล้วก็เลือก2ตัว selection เนี่ย2ตัว เล่นกันพร้อมกัน2คน โอเคเราก็เลือกละ นี่สู่30ตัว ไม่ต้องกดบนบนล่างๆเห็นไหมก็ยิงได้เห็นไหม พออีกจอยหนึ่ง เห็นไหมก็เล่นได้เนี่ย เห็นไหม โคตรดีอ่ะเล่น2จอยพร้อมกันได้ดูดิ เห็นไหม เนี่ย โอเคไหมถ้าเราจะกลับไปที่เมนูเราก็กดปุ่มนี้ เราก็เลือกเกมอื่น โอ้นี่ภาษาจีนเลือกแล้วก็เลือกเกมอื่น เกมฮิตๆมีหมดเลยแบบเล่นแล้วรู้สึกแบบโอ้คิดถึงตอนเด็กมาก อย่างเช่นชิปเดลเนี่ย ภาค3อ่ะ โอ้พอเล่นแล้วแบบ คิดถึงตอนเด็กเลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่าใครเคยเล่นไหม คือถ้าคุณเคยเล่นอ่ะแบบ เนี่ย เห็นปะ ลองเกมอื่นบ้าง แล้วราคาถูกมากเลยนะ100กว่าบาทนะชาร์จแบตทีนึงก็อยู่ได้นานพอสมควรนะอย่างเช่นแบบ Bubble เนี่ย Bubble 2คือทุกเกมทุกคนเคยเล่นหมด นะแบบเคยเล่นหมดแล้วแบบ ก็คิดถึงวัยเก่าๆนะครับ เนี่ยเคยเล่นไหมล่ะ เนี่ยผมรู้เลยว่าทุกคนก็เคยเล่น เป็นไงล่ะ ดูเกมอื่นบ้างวะล่ะเกมสุดท้ายแล้วกันที่จะลอง รถถังอะไรเงี้ยมีหมดนะเบสบอลอย่างเงี้ย คุณเคยเล่นไหมล่ะเบสบอลอย่างเงี้ย คือไม่มีครบทุกเกมนะครับถ้าสนใจเนี่ยอันนี้ลดเสียงได้ นะ ถ้าคุณสนใจเนี่ยก็สามารถ เนี่ยเห็นปะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะที่คอมเมนต์นะครับหรือว่า description ก็ได้นะครับราคาไม่แพง แล้วมีแต่เกมสนุกๆทั้งนั้นเลยนะครับ